นะครับ ตอนนี้ก็ขอโอกาสให้
คัดค้านอย่าสร้างอาคารพาณิชย์ได้ไหม
ได้
อย่าปิดกั้นทางเข้าศาลเจ้าเมืองเราได้ไหม
ได้
เราขอคัดค้าน
คัดค้าน
เราขอคัดค้าน ขอให้ภาครัฐทบทวนได้ไหม
ทบทวน
ขอให้ภาครัฐทบทวนได้ไหม เราขอเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้คนมัญจาคีรีได้ไหม อย่าปิดทางเข้าศาลเจ้าเมืองเราเลย เราพร้อมไหม ยกมือสามครั้งทายเอ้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 ย นะครับ พวกเรา ขอพูดตามผมนะครับ ข้าจะสู้ โดยไม่หวั่น ว่าจะไร้ ซึ่งลมหายใจ ขอเพียงวันข้างหน้า นั้นไซ ลูกหลานข้า มีแผ่นดินอยู่
ใช้ร่วมกันในชุมชนนะครับ เวลา เย็นๆมาก็จะมีเด็กมาเตะฟุตบอลมาใช้สถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าขาดตรงนี้ไปมันก็สถานที่มันก็จะมีน้อยลงครับ มันก็จะใช้ได้น้อยลง แล้วก็เวลางานเนี่ยก็จะมีงานประจำปีตรงเนี้ยก็จะมีการบวงสรวงทุกปี จะมีการแสดงทุกปีก็เลยอยากให้ตรงนี้มีอยู่ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของชาวบ้านในอำเภอมัญจาคีรีด้วยครับ เพราะว่าก็ท่านเป็นคนสร้างมานะครับ ตั้งแต่สมัย สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับ มันนานแล้วก็ อยากให้มันคงอยู่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
การทำอาคารพาณิชย์บริเวณนี้เราขอได้ไหมครับขอเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้กับให้กับ คนมัญจาคีรีให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้ไหมครับ ขอให้ท่านทบทวนหน่อยครับ พื้นที่มีเยอะที่ท่านอยากจะหารายได้ให้กับภาครัฐครับ นี่คือเป็นจุดเป็นสถานที่ที่เป็นเจ้าเมืองที่สร้างเมืองมัญจาคีรีเป็นจิตวิญญาณของคนมัญจาคีรีทุกคน ที่เข้าไปกราบสักการะบูชาท่านเห็นปิดแบบนี้พวกเราจะทำอย่างไรครับขอคำตอบท่านหน่อยครับ ให้กับภาครัฐครับ นี่คือเป็นจุดเป็นสถานที่ที่เป็นเจ้าเมืองที่สร้างเมืองมัญจาคีรี
คัดค้าน
เราขอคัดค้าน ขอให้ภาครัฐทบทวนได้ไหม
ทบทวน
ขอให้ภาครัฐ ภาครัฐจะต้องมาช่วยเราด้วยครับ
ครับก็ต้องท่านขอทุกความเมตตากรุณานะครับถ้าทางราชการด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีความจำเป็นจริงๆนะเพราะตรงนี้
ปิดบ้านบังจะได้ให้เดี๋ยวเอาสิมาเห็ดถึงใส่สิมาขี่มาเยาวหนาเจ้าคุณปูพนะเจ้าพ่อไปแลนคู่มือครับหลังเทศบาลนะครับที่บึงขุนเขาจะมี เรามีมานานแล้วนะครับมีมาตั้งแต่สามร้อยปีแล้วมาตั้งตั้งแต่โดนบ้านเขานะครับได้รับพระราชทานนามนะครับ
มีนะครับเจ้าคุณปู่ทั้งสองจางวางเอกพระยาพุทธิคุณธนเชษฐ์แล้วก็พระเกษตรวัฒนหลานโรงเรียนมัญจาศึกษาวันนี้ที่ได้มาร่วมด้วยก็ขอบพระคุณเมื่อกี้ก็ได้ให้อวยพรแล้วแล้วก็แม่ค้าแม่ขาย พี่น้องจากทุกมีน้ำดื่มเนื้อหลายหลายลูกหลาที่นั่งอยู่เอาน้ำมาแจกพี่แจกน้องเขาในลูกหลาเร็วเออเอาเอาน้ำมาแจกพี่แจกน้องน้ำเย็นๆแม่ลูกหลาท่านสงัดมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
เอาเอานักเรียน พี่จิตรเอา
คือมาขายนะครับเป็นจุดแลกเปลี่ยนทางเชิงเศรษฐกิจโดยอาศัยมีวัฒนธรรมมีรากเหง้า ที่ดีงามนะครับนี่ก็คือความภูมิใจ ที่คนรุ่นนี้ได้ซอยกันรับ รวมถึงว่าตัวแทนที่บอท่านได้มาแต่ว่าหลายผู้หลายคนนะครับกับการพื้นที่นี้เอาไว้นะครับให้อยู่กับเมืองมัญจาคีรีของเฮา ในการสืบสานต่อยอดนะครับให้มันจะ
ถึงนี่นะ
ตายตายตาย
คือคือเขาก็พยายามจะให้ รังเราเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยเป็นเป็นคนกลาง
อืม อืม
ตลอดเนี่ยให้เอาช้างเอาบ้านช้างบ้านช้างนี่ก็ลูกเขาคนวิจิตรศรัทธาเอาให้มา
อืมอืม
แล้วก็บ้านก็เหมือนกัน แล้วลานปู
อืม
สมาใด แม่นหัวเมืองสมาใด
เออแล้วก็ผิดเนี่ย
แม่นหัวเมือง
คือเราเข้าใจ
เอ๋ยฉันขอพรรณนาเรื่องเมืองมันจาฟ้าจอยอนบ่อนนั่นเป็นบ่อนตาใครเป็นคนมาตั้งขึ้นต่อเมืองหยังจังได้มีน้ำพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ได้มอบเป็นเส้นข่าวในข้าวนั้น
ท้ายมาก็คือให้ระงับการทำเชิงพาณิชย์
แต่ว่าเดียวแดด
ครับ แต่พอเขาสรุปมาแล้วเขาบอกแปลงนี้ไม่เกี่ยว
อ่า
แต่เราเข้าใจว่ามันเป็น
ไม่แล้วเขารู้ไหมคะว่าเขาเริ่มประมูลกัน
ขอกอจุดสองเออหนึ่งสองแปดเหมือนกันมันแปลงเดียวกันหมดตา
ทำกันเยอะเหมือนกัน
เออเราเข้าใจว่าเออมันชื่อนี้ก็จบอะไรเงี้ย
อ๋อมันต้องขอสองครั้งเหรอคะ
<coughs> ครับ
อ๋อใบบอกคืออะไรคะ
ใบบอกก็เหมือนประกาศ
อ๋อใบประกาศ
อ่าประกาศอะไรเงี้ยนะว่าให้
อ๋อแต่งตั้งเจ้าเมือง
ไม่สร้างเมืองขอนสร้างเมืองมันจาก่อน
อ๋อ
คือเมืองมันจาเนี่ยเมื่อก่อนมันก็คืออยู่ขอนแก่นด้วยกันเพื่อนก็สั่งให้ เมืองขอนแก่นเนี่ย ครับ
ตอนนี้ก็
ครับอันนี้เป็นใบบอกนะแต่งตั้งครับ ผมทำงานในมหาลัยแล้วผม
กราบเหมือนมากราบสักการะเจ้าคุณทวดเจ้าคุณปู่นี่แหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
งามเอ่ย